สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตดีลของมาไตสเตอร์ลิกครับ แมตต์ลอบอกเลยว่าดีลนี้มีความคืบหน้านะครับ แล้วก็อัปเดตราฟินญาล่าสุดกันหน่อยสรุปแล้วจะได้หรือไม่ได้รอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ สิงห์ World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยหรือว่าฟุตบอลนอกนะครับ ฝากสิงห์ World of Football กันไว้ด้วยนะครับ ฝาก Suzuki Swift Power Your Up ด้วยครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับ ยอดขายในไทยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน ไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับขอบคุณคอลล่าแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน หรือผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ ปรึกษาปัญหาสิว สแกน แอดไลน์ คิว อาร์ Code หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกว่ามาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะฮะ รวมไปถึงยาแก้ไอตาขันตีครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปลุยกันเลย แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า สาม ปีฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ทัวร์ดูบอลกับปีเตอร์โบ๊ทใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษนะครับ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับ รีบนักรีบจองนะครับ ก่อนที่โควต้าจะเต็มนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวของมาไตสเตอร์ลิกกันเลยนะครับ เรียกว่าคืบหน้า และไอ้คำว่าคืบหน้าจับตา พิจารณาพวกนี้คำพวกนี้แฟนบอลเชลซีจะเบื่อกันง่าย เพราะว่าตั้งแต่ตลาดเปิดเนี่ยโอ้ได้ยินคำนี้บ่อยนะครับ มายังเยอะเลย เพียงแต่ว่า หนนี้มันเป็นคืบหน้าในแบบที่เราต้องฟังนะฮะ เราต้องยุติความเบื่อเอาไว้ชั่วคราวก่อนครับ เพราะว่าคนรายงานคือแมตต์ลอนะครับ tier หนึ่งนะครับ สายลอนดอนสายเชลซีจากเทเลกราฟนะครับ แมตต์ลอบอกว่าการเจรจาดีลของมาไตเดอร์ซิกเนี่ยโอ้โห คืบหน้านะครับ เช่นเดียวกับการกลับมาของคนนี้ด้วยครับ นาธานอาเก้ที่มีความเป็นไปได้เช่นกัน ซึ่งเชลซีอาจจะมีข่าวกับตัวรุกหลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นราฟินญาหรือราฮีมสเตอร์ลิง แต่วาระเร่งด่วนของเชลซียังเป็นกองหลังเสมอนะครับ แมตต์ลอบอกว่าเดอลิกเนี่ยมีความกระตือรือร้นสำหรับโอกาสย้ายไปเชลซีแน่เด็กมันมีใจ เด็กมันอยากมานะครับเดอลิกก็อยากมาอยู่กับเชลซีเช่นกันคือเมื่อวานนี้ผมเอาบทสัมภาษณ์ ซี อี โอ ยูเว่มาฝากถูกไหมที่เขาบอกว่า ถ้าเกิดจะรั้งคนที่เขาไม่อยากอยู่ต่อมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมเหมือนเขาบอกเป็นไกลๆแล้วแล้ววันนี้แมตต์ลอมา confirm ว่านักเตะมีความกระตือรือร้นที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีจริงๆเพราะฉะนั้นเดอลิกอยากมาเชลซีนะครับและเชื่อกันว่าความต้องการของยูเวนตุสที่เคยแบบหนักแน่นมากๆในอดีตจะไม่ลดค่าตรงค่าตัว พักหลังเริ่มอ่อนลงครับแมตต์ลอยืนยันทำให้ดีลเนี้ยมันมีความเป็นไปได้มากขึ้นซึ่งอันที่จริงยูเวนตุสอยากได้ค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยสองล้านปอนด์หรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรแต่นักเตะอยากให้ถูกกว่านั้นและเชลซีก็พร้อมใส่ชื่อนักเตะเข้าไปแนบในดีลนี้นะครับให้เลือกเลยคุณจะเอาคริสเตียนพูลิซิกหรือคุณจะเอาตีโมแวร์เนอร์อ่ะเลือกเลยนะครับอยู่ที่ยูเวนตุสจะพิจารณาว่าจะเอาใครนะครับอาจจะไปออกแวร์เนอร์ก็ได้เพราะว่าล่าสุดยูเว่เขามีข่าวกับอังเคลดิมาเรียไงก็เป็นตำแหน่งปีกเหมือนกับพูลิซิกเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทางยูเว่แล้วก็ขึ้นอยู่กับมุมของนักเตะเชลซีด้วยนะว่าเขาสนใจเป็นส่วนหนึ่งของดีลหรือเปล่าซึ่งพูลิซิกเนี่ยเรายังไม่รู้แต่อย่างตีโมแวร์เนอร์เนี่ยจาลูก้าดิมาซิโอเคยบอกว่าแวร์เนอร์สนใจย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสเหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือเดอลิกในมุมของแมตต์ลอส่วนอาเก้นะครับแมตต์ลอบอกว่าถ้าอยากได้ตัวนะครับอาจต้องจ่ายมากกว่าสี่สิบล้านปอนด์โอ้โห แพงจังล่ะนะฮะต้องจ่ายมากกว่าสี่สิบล้านปอนด์ถึงจะทำให้แมนซิตี้ยอมขาย แล้วก็มีรายงานว่าก่อนจะขายซิตี้ต้องหาตัวแทนคนใหม่ให้ได้ก่อนไม่งั้นจะไม่ยอมปล่อยตัวออกไป ซึ่งพอทราบเรื่องนี้ถามว่าเชลซีเซ็งไหมเชลซีเดือดร้อนไหมแมตต์ลอบอกว่าเชลซีก็ไม่ได้แบบความกระตือรือร้นลดน้อยลงนะครับก็ยังรอทางซิตี้อยู่ส่วนในดีลของชูสกุนเด้เนี่ยแมตต์ลอบอกว่าดีลนี้ก็ยังไม่ตายนะก็ยังมีความต้องการอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือในมุมของแมตต์ลอที่ออกมารายงานเกี่ยวกับค่าตัวอาเก้ครับอพอมันเป็นตัวเลขออกมาสี่สิบบวกเนี่ยเป็น rate แบบ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ครับแฟนบอลเชลซีก็ตั้งคำถามกันเต็มโซเชียลครับว่า แพงเกินไปหรือเปล่ากับอาเก้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เพราะว่าซิตี้อ่ะเขาซื้อมาประมาณสี่สิบล้านปอนด์ถูกไหมถ้าเราจะไปซื้อต่อเขา rate เกือบเกือบห้าสิบ มันจะ work หรือเปล่านะครับคนตั้งคำถามกันเยอะแมตต์ลอเขาก็ออกมาปกป้องอาเก้ นะครับแมตต์ลอบอกแบบนี้นะเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยที่แฟนบอลไปตั้งคำถามเรื่องค่าตัวอาเก้เพราะว่าสองฤดูกาลก่อนเนี่ยเออสองฤดูกาลก่อนนะเชลซีเคยไปซื้อเบนชิลเวลด้วยค่าตัวห้าสิบล้านปอนด์มาแล้วดังนั้นทำไมจะจ่ายแบบอาเก้ไม่ได้อีกเขาได้รับการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเซ็นสัญญากับสเวนบอตมันด้วยราคา สามสิ สิบห้า ล้านปอนด์ทั้งที่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาก่อน แล้วก็ไม่เคยเล่นเกมสำคัญของทีมชาติฮอลแลนด์มาก่อนเลย แต่อาเก้เคยเล่นมาแล้วทำให้ค่าตัว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรนะครับ อันนี้คือในมุมของแมตต์ลอก็ นานาจิตตังนะครับ เรื่องของการแสดงความคิดเห็นผมว่ามันก็ไม่ได้มีใครถูกใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก ในมุมหนึ่งของแมตต์ลอก็น่าสนใจเพราะว่าอาเก้โอเค แฟนเชลซีอาจจะไม่ได้อยากได้ แต่ว่าเขาก็พิสูจน์ตัวเองมาเยอะกว่าบอสมันจริงๆ จุดนี้ก็ไม่เถียง แต่ว่าในมุมของชิลเวลอะนะครับ โดยส่วนตัวนะ ปีเตอร์โบ๊ทอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแมตต์ลอทั้งหมดนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยมันต้องต้องต้องบอกแบบนี้ ชิลเวลก่อนมาอยู่กับเชลซีอะเขาเป็นตัวจริงสม่ำเสมอกับเลสเตอร์นะครับ เอาเฉพาะในลีกก่อนย้ายมาเล่นเนี่ย เป็นตัวจริงไปแบบต่อเนื่องแล้วก็ลงเล่นพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบเจ็ด นัด คือถ้าไม่มีเจ็บไปหนหนึ่งเนี่ยน่าจะลงเล่นมากกว่านี้ด้วยนะครับ แถมตอนนั้นตอนที่ไปซื้อมาอายุ ยี่สิบสาม โอ้โห ใช้งานยาวๆนะครับ แต่อาเก้เนี่ย ยี่สิบเจ็ด นะครับ อายุมากกว่าเบนชิเวล สี่ ปี แล้วอาเก้ก็เป็นสำรองเบอร์ สี่ แมนซิตี้อ่ะ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ สิบสี่ นัด และไอ้ สิบสี่ นัดเนี่ย เป็นตัวจริงแค่ สิบ นัดเท่านั้น ผมเลยมองว่าถ้าได้ราคาสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านปอนด์ ก็โอเคนะ ซิตี้ซื้อมา สี่สิบ ก็ใช้มาสักพักหนึ่ง มันก็ต้องมีค่าเสื่อมสภาพถูกไหม ผมว่า สามสิบถึงสามสิบห้า ผมยังรับได้นะ แต่ถ้าพุ่งไป สี่สิบถึงสี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ย ไม่ว่ามองมุมไหนผมก็ว่าแพงไปจริงๆว่ะ ขนาดเว็บไซต์ไอ้ Transfer Market เนี่ย ที่เขาประเมินค่าตัวนักเตะจากผลงานจากสัญญงสัญญาอะไรพวกเนี้ย เขาประเมินอาเก้ว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรเองครับ ผมว่า สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ก็แพงไปจริงๆ คือโดยส่วนตัวผมไม่ได้อคติอะไรกับอาเก้ เขาเป็นเด็กปั้นของเราด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเราอยากลุ้นแชมป์อ่ะ มันก็ต้องพิจารณาให้ดีถูกไหม ก็อันนั้นคือตัวสำรองคนสุดท้ายของทีมลุ้นแชมป์ แต่ถ้าเกิดเราอยากไล่ล่าเขาอ่ะ ดีพอหรือเปล่าล่ะ เออ ยังไงก็ตามแต่นะครับ แม้เบื้องต้นจะไม่ได้เชียร์ดีลนี้มากนัก แต่ถ้ามาจริงๆ ถ้าโทมัสทูเคิลเลือกจริงๆนะฮะ อ่ะ ลองดูสักตั้ง เอามายืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายในแผนหลังสาม เพราะแกถนัดเท้าซ้าย อาจจะ work ก็ได้ อ่ะ ขอลองดูไปก่อนละกันนะครับ ก็คือ ส่วนตัวผมอ่ะไม่อยากรีบสบประมาทเร็วเกินไป แต่แค่มองว่าอ่ะถ้าเกิดทูเคิลอยากได้จริงๆ เชลซีจะเอาจริงๆ ค่าตัวเอาให้สมเหตุสมผลหน่อยละกันนะ เออ นะ เอาสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ห้าสิบ เนี่ยผมว่ามัน ผมว่ามันแพงไปนะครับสำหรับนาธานอาเก้นะครับ แต่กระแสแฟนเชลซีเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างแบบ ผมว่า อย่างสเตอร์ลิงนี่ผมว่ายัง ห้าสิบ ห้าสิบ หรือไม่ก็ สี่สิบ หกสิบ คนอยากได้ไม่อยากได้ใช่ไหม แต่อาเก้เนี่ย โอ้โห กระแสแฟนเชลซีไปแบบ แปดสิบ ยี่สิบ เลยที่แบบไม่ค่อยอยากได้ <laughs> ทั้งเรื่องของค่าตัวทั้งเรื่องของการแบบจุดยืนสโมสรที่คุณจะแย่งแชมป์ มันน่าจะต้องแบบทำให้มันดีกว่านี้นะฮะ ทีนี้ครับไปดูเรื่องของเดอลิกกันต่อนะครับ เดอลิกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เชิงรายงานข่าวนะครับ แต่เป็นเชิงบทวิเคราะห์นะครับ จากคอลัมน์ของเจมส์ฮอนคาสเซิล คนนี้เป็นนักข่าวสายฟุตบอลอิตาลีนะครับของ The Athletic ยู เค นะครับ เขาบอกว่าการพิจารณาขายเดอลิกของยูเวนตุสในหนเนี้ย มันเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลทั้งในมุมนักเตะแล้วก็มุมสโมสร คือในมุมของยูเว่เนี่ยถ้าฝืนเก็บเอาไว้ปีหน้าจะเหลือสัญญาแค่ปีเดียว ราคาได้น้อยกว่านี้อีกหรือนักเตะอาจรอย้ายฟรีก็ได้ซึ่งให้จับตาเรอัลมาดริดไว้เลยเพราะว่ามาดริดเนี่ยรอเซ็นฟรีกับอาราบาแล้วก็รูดิเกอร์มาสองซัมเมอร์ติดต่อกันแล้ว ส่วนในมุมนักเตะเขาก็เล่นที่เกาโชเซเรียอามาสักพักอาจจะอยากมีความท้าทายใหม่มันก็ไม่แปลกนะฮะ เดอริกให้สัมภาษณ์ตอนจบซีซั่นที่ผ่านมาด้วยครับบอกว่าผมต้องมองหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ผมจะเริ่มจากการดูโปรเจกต์ของยูเวนตุสก่อนแต่ก็ต้องยอมรับว่าการจบอันดับสี่ติดต่อกันสองปีมันไม่เพียงพอผมอยากก้าวไปในทางที่ถูกต้องกว่านี้นะฮะซึ่งคอลัมน์นี้บอกว่าเชลซีที่อยากได้ตัวเนี่ยถามว่าเดอริกเจ๋งไหมก็คือโอ้โหคนนี้เก่งแหละนะครับแต่เขาบอกเลยนะอันนี้คือนักข่าวที่เขาดูบอลอิตาลีมานะ เขาบอกว่าให้ยอมรับอย่างหนึ่งนะคือเดอริก ยังไม่ใช่แข้งที่สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่นักเตะประเภทแบบพร้อมใช้แบบแบบ เกรดแบบครบเครื่องทุกอย่างไม่ต้องฝึกอะไรแล้วอะเพราะว่าอนาคตถามว่ามีโอกาสเก่งถึงขั้น world class ไหมเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้แต่ยังต้องพัฒนาเติมต่ออีกพอสมควรยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็ถือว่ามีแววนะครับก็คือเก่งมีโอกาสพัฒนาสู่ระดับโลกได้แต่ว่าตอนนี้จะไปคาดหวังว่าโอ้โหซื้อเขาแพง แต่จะให้ฟอร์มเหมือนฟานไดในวัย ยี่สิบสอง ของเดอริกตอนนี้เขาบอกว่าอย่าไปรีบร้อนขนาดนั้นต้องค่อยๆใจเย็นอนาคตมีโอกาสไปถึงระดับ World Class ได้แต่ว่าตอนนี้ยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมไปก่อนนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งครับที่ชวนแฟนเชลซีจิ้นเหลือเกินนะฮะก็คือรูปภาพนี้ครับ เออรูปภาพนี้คือคนซ้ายที่เขาเซ็นเซอร์หน้าตัวเองเนี่ยเป็นแฟนเชลซีนะครับเขาไปเจอเดอริกพักร้อนนะฮะแล้วก็ไปถามเดอริกครับว่า เฮ้ยเดอริก นายจะมาเชลซีไหมเออเดอริกก็หัวเราะครับ <laughs> แล้วก็ตอบว่าไม่รู้สิแต่เดี๋ยวก็คงได้รู้นี่ ไม่ปฏิเสธด้วยนะไอ้น้องนะฮะไม่ปฏิเสธด้วยนะแต่มาไม่มาไม่รู้นะครับเพียงแต่ตอนนี้นี่คือดีลที่แฟนเชลซีสามารถลุ้นได้แบบเต็มๆได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ได้ลุ้นนะครับไม่ใช่ข่าวลือไม่ใช่ข่าว gossip เพราะแมตต์ลอเขาก็ยืนยันให้กับทางเชลซีไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ครับจากเดอลิกนะครับไปดูกันที่ราฟินญานะครับนี่ก็อาจจะเป็นมหากาพย์เหมือนกันนะฮะอะไรจะปานนั้นนะครับ แมตต์ลอนะครับบอกว่า ตัวรุกเนี่ยเชลซีกำลังอดทนกับการไล่ล่าราฟินญาอยู่นะครับคือ กับลีดส์ยูไนเต็ดตกลงค่าตัวไปแล้วครับค่าตัวรวม add-on ห้าสิบห้าล้านปอนด์เงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้นก็คุยไปแล้วสัญญาห้าปีค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์แต่ เอเย่นอย่างเดโก้เนี่ยนะฮะคนนี้เป็นทั้งอดีตนักเตะบาร์เซโลนาแล้วก็เชลซีเลยแต่ว่าผูกพันกับบาร์ซ่ามากกว่าเพราะเขาเล่นมานานกว่านะฮะ เอเย่นอย่างเดโก้เนี่ยได้คุยกับบาร์เซโลนาหนักมาก หลังจากที่สโมสรเนี่ยบาร์เซโลนานะ เอาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปจำนองเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี เพื่อให้ได้เงินกลับมาเนี่ยเป็นเงินสดกลับมาประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับต้องดูว่าบาร์ซ่าจะแบ่งมาใช้เท่าไหร่นะมันก็ต้องไปโปะน่องโปะนี่ปรับสมดุลการเงินด้วยจะแบ่งมาใช้ตลาดซื้อขายเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ทันทีที่มันมีข่าวแบบนี้ออกมาโหเดโก้คุยกับบาร์ซ่าหนักมาก แมตต์ลอบอกว่าก็อย่าไปประมาทบาร์เซโลนาเขา เพราะว่าอาจจะยื่นข้อเสนอมาแข่งกับเชลซีจริงๆก็ได้แม้เป็นเรื่องยากที่ข้อเสนอจะเทียบเท่ากับเชลซีก็ตาม แต่บาร์ซ่ามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือต้องเจรจาดีลของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ด้วยอันนี้ก็ยังไม่บรรลุข้อตกลง ส่วนในมุมนักเตะนะครับราฟินญาเนี่ยเจ้าตัวอยากไปบาร์เซโลนาแต่ถ้าเกิดลีดส์บรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าไม่ได้นะครับสมมุตินะบาร์ซ่าพยายามสุดความสามารถแต่ก็ตกลงกับลีดส์ไม่ได้ราฟินญาก็จะโอเคกับการย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับเพราะเหมือนที่บอกว่ามีทีมสนใจในตัวราฟินญาเยอะแต่ว่า ในใจนักเตะบาร์ซ่าอันดับหนึ่งและเชลซีอันดับสองเขาไม่ได้อคติเชลซีแต่เขาแค่ชอบบาร์ซ่ามากกว่าและถ้าเกิดบาร์ซ่าบรรลุข้อตกลงไม่ได้เขาก็พร้อมโอกาสสำหรับการย้ายมาอยู่กับเชลซีนะครับ ส่วน ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าบาร์ซ่ายื่นข้อเสนอทางการให้ลีดส์ไปแล้วด้วยครับแต่ลีดส์ไม่มีความตั้งใจที่จะยอมรับข้อเสนอจากบาร์ซ่าซึ่งน้อยกว่าเชลซี และทางลีดส์ต้องการให้ความเคารพเชลซีก่อนครับเพราะเชลซียื่นตามที่ลีดส์ต้องการไปแล้วตอนนี้ก็กำลังรอทางราฟินญากับเดโก้ในการตัดสินใจ นะฮะเรื่องที่น่ากังวลก็คืออันนี้ครับมีอีกหนึ่งนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือครับก็คือพอล จอยส์นะครับของ The Times คนนี้จริงๆเป็นสายลิเวอร์พูลนะแม่นเรื่องลิเวอร์พูลมากแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากมองข้ามเขานะฮะเขาบอกแบบนี้ครับบอกว่าบาร์ซ่าพร้อมยื่นข้อเสนอหกสิบล้านปอนด์ครับเพื่อเอาชนะเชลซีให้ได้ในดีลนี้แต่จะไม่ใช่เงินต้นแบบจัดเต็มนะของบาร์ซ่าเขาบอกว่าจะยื่นเป็นเงินต้นห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์แล้วก็ add-on อีกเก้าล้านปอนด์รวมแล้วหกสิบล้านปอนด์ซึ่งบาร์เซโลนามองว่าตัวเลขนี้น่าจะเพียงพอในการทำให้ลีดส์ยอมรับข้อเสนอ ข่าวจะยื่นหกสิบล้านปอนด์เนี่ยถ้าสิ่งที่พอลจอยส์เขารายงานนะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ชวนน่ากังวลครับเพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับของเชลซี เออถ้าบาร์ซ่ากล้ายื่น rate เท่านี้จริงๆสมควรให้กังวลครับว่ามีโอกาสวืดนะฮะแต่ มันก็ไม่ได้มีข้อมูลแค่ฝั่งเดียวนะครับเพราะแต่ละสื่อบอกไม่ตรงกันแมตต์ลอกับโรมาโน่บอกว่าอย่าเพิ่งประมาทแต่แมตต์ลอกับโรมาโน่บอกว่าข้อเสนอจากบาร์ซ่ายากที่จะเท่าเชลซี ส่วนพอลจอยส์ของเดอะไทม์บอกว่าเตรียมยื่นใน rate ของเท่าเชลซีไปแล้วเนี่ยหกสิบล้านปอนด์เห็นไหมขนาดแมตต์ลอโรมาโน่แล้วก็พอลจอยส์ยังรายงานไม่ตรงกันเลย นอกจากนี้ครับ มีข้อมูลจากสายบราซิลแล้วก็สายสเปนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับเอาฝั่งสเปนก่อนนะครับเคราร์ดโรเมโรคนที่เป็นสายบาซ่าคนที่เป็นคนคนแรกเลยที่รายงานข่าวว่าบาซ่าจะมาปาดเชลซีคืนในดีลของราฟินญาเขาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบอกว่าบาซ่าจะไม่เซ็นกับราฟินญาก่อนดีลของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ซึ่งบาร์เซโลนาหวังจะปิดดีลเลวานให้ได้ก่อนในสัปดาห์หน้าแล้วค่อยไปโฟกัสกับราฟินญาอีกทีเออ เอออันนี้ก็ชวนคิดเหมือนกันนะครับแล้วเราต้องอย่าลืมนะครับว่า เลวานเนี่ยข้อเสนอที่บาซ่ายื่นไปหนล่าสุดโดนบาเยิร์นปัดด้วยนะบาเยิร์นปัดมาสามรอบแล้วนะครับไม่ยอมขายให้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบาซ่าจะไปรอปิดดีลเลวานก่อนเนี่ย มันอาจไม่ใช่สัปดาห์หน้าเนี่ยสิมันมันต้องใช้เวลาในการคุยในการเจรจาซึ่งถ้าระยะเวลา มันนานขนาดนั้นเนี่ยราฟินญาจะรอหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้เดโก้เอเย่นนักเตะจะรอหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ข้อมูลนี้ฟังได้เพราะเคราร์ดโรเมโรเป็นคนรายงานเองนะครับ ส่วนทางโกของบราซิลบอกว่าลีดส์ไม่พอใจเดโก้กับราฟินญาอย่างแรงครับตอนนี้ครับ เพราะอะไรเพราะคุยกันหน้าฉากเนี่ยเดโก้บอกว่าโอเคเดี๋ยวพร้อมคุยกับเชลซีเลยนะครับแต่เหมือนเดโก้กลับไปทำงานลับหลังแล้วก็พยายามแบบผลักดันเพื่อให้ย้ายไปบาร์ซ่าให้ได้หลีกเลี่ยงไม่ยอมมาคุยกับเชลซีสองวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลจากหลายๆที่ที่นำมาฝากเอาผมสรุปอีกทีนะแมตต์ลอกับโรมาโน่บอกว่าเชลซียังเต็งกว่า นะครับยังเต็งกว่านะฮะส่วนพอจอยส์บอกบาร์ซ่าเตรียมยื่นเท่าเชลซีหรืออาจจะแพงกว่าด้วยนะครับแล้วก็ฝั่งสเปนบอกว่าบาร์ซ่าจะยังไม่รีบดีลราฟินญาขอเอาเลวานก่อนส่วนฝั่งบราซิลบอกลีดส์ไม่พอใจทางราฟินญากับเดโก้ในตอนนี้ที่ จะไปยืดเยื้อจะไปรออะไรก็ในเมื่อตอบรับข้อเสนอจากเชลซีเข้าไปแล้วนะครับนี่คืออัปเดตล่าสุดจริงๆเมื่อวานเนี่ยเหมือนเชลซีพยายามจะไป hijack ริชาร์ลิซอนจากสเปอร์ด้วยครับเพราะว่าฟาบริซิโอโรมาโนบอกเองว่าเชลซีพยายามจะปาดหน้านะฮะซึ่งทางเทเลกราฟก็ยืนยันว่าเชลซีสนใจปาดหน้าจริงๆแต่โอกาสทันยากมากเพราะนักเตะเนี่ยตอบตกลงกับสเปอร์ไปหมดแล้วเตรียมตรวจร่างกายแล้วด้วยแถมเหมือนกับเชลซีก็ไม่ได้สู้เรทราคาตามที่เอเวอร์ตันต้องการนะครับล่าสุดก็คือไม่ทันจริงๆครับคือถามว่าเชลซีสนริชาร์ลิซอนจริงไหมสนจริงแล้วก็เล็งจะปาดหน้าจริงๆแต่ไม่ทันนะครับอัปเดตตอนล่าสุดนะครับโรมาโน่เนี่ยโพสต์ไปตอนเช้ามืดครับตอนตีห้าครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะฮะโรมาโน่บอกว่าริชาร์ลิซอนกับสเปอร์จบแล้วครับดีลนี้ here we go นะครับค่าตัวหกสิบล้านปอนด์รวม add-on นักเตะเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ประเทศบราซิลนะฮะแล้วก็ตอนนี้ทางสเปอร์กำลังเตรียมทำแถลงการเพื่อประกาศอย่างเป็นทางการแบบ Official นะครับก็ไม่ทันนะสนใจแต่ไม่ทันซึ่งเอาจริงๆผมก็เห็นข่าวนี้ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะโอ้โหเอาวะปีนี้มันเป็นซัมเมอร์แห่งการปาดกันไปปาดกันมาโอ้โหสนุกว่ะแต่พอคิดอีกมุมหนึ่งก็คือ อืมคือถ้าเกิดอยากได้เขาจริงๆทำไมต้องมารอแบบ late ด้วยวะ <laughs> เออน่าจะแบบเร็วกว่านี้ไหมถ้าเกิดแบบอยากได้อยากได้ริชาร์ลิซอนจริงๆคือถ้าเกิดจะยื่นจริงๆเนี่ย มาเชลซีเผลอๆการันตีตัวจริงมากกว่าสเปอร์ด้วยนะเพราะไปสเปอร์คุณมีแฮร์รี่เคนคุณมีซนฮึงมินคุณมีเดียนคูลูเซฟสกี้ที่คูลูเซฟสกี้ก็เล่นดีช่วงครึ่งฤดูกาลหลังถูกไหมครับโอ้โหเชลซีเนี่ยจะปล่อยทั้งซีเยกจะปล่อยทั้งแล้วก็ลูกากูก็ปล่อยไปแล้วถูกไหมครับเออถ้าอยากได้เขาจริงๆน่าจะแบบรีบกว่านี้นิดนึงอันนี้ผมก็รู้สึกว่า ก็จะวืดก็ไม่แปลกอ่ะจะไม่ทันก็ไม่แปลก <laughs> ในความเห็นของผมนะฮะ มาปิดท้ายกันที่เดคเคนไรส์กันหน่อยดีกว่านะครับก็โรมาโน่ครับเขียนคอลัมน์อัปเดตในเว็บไซต์ Caught Offside นะฮะบอกว่า ไรส์เป็นเป้าหมายของเชลซีมาสองปีแล้วแต่ก็สถานการณ์ก็ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเวสต์แฮมไม่มีความตั้งใจที่จะขายในซัมเมอร์นี้แม้จะรู้ว่านักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตามทางเดียวที่เวสต์แฮมจะเปลี่ยนใจคือต้องมีข้อเสนอที่บ้าคลั่งยื่นเข้ามา แต่เขาบอกว่าไอ้บ้าคลั่งที่ว่าเนี่ยเชลซีกับแมนยูที่สนใจก็คงไม่มายื่นตอนนี้หรอกอย่างแมนยูเขาก็ไปโฟกัสกับดีลของเฟรงกี้เดยองอยู่เพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่เดคเคนไรส์จะได้ย้ายทีม แต่ในซัมเมอร์หน้านักเตะเหลือสัญญาถึง นักเตะจะเหลือสัญญาสองปีถ้าซัมเมอร์หน้าไม่แน่แต่ว่าตอนนี้นักเตะมีสัญญาสามปีอ่ะนี่คือเรื่องของเดคเคนไรส์ตะกี้เรื่องของริชาร์ลิซอนกับราฟินญาผมลืมพูดไปนิดนึงนะผมลืมพูดไปนิดนึงก็คือถ้าสมมุติแม่งแบบ ตลกร้ายเล่นกับเราวืดคู่เลยริชาร์ลิซอนก็ไม่ไม่ทันแล้วใช่ไหมถ้าวืดราฟินญาอีกเนี่ยเดมเบเล่นี่ต้องไปเอานะ ต้องเอาให้ได้นะเว้ยจะไปช้าไม่ได้นะเชลซีนะเพราะว่าเดมเบเล่เมื่อคืนหมดสัญญากับบาร์ซ่าแล้วเป็น free agent แล้วนะครับ ต้องเอานะคือราฟินญาเดมเบเล่คนใดคนหนึ่งต้องเอาให้ได้ถ้าไม่ได้คู่นะผมเชื่อว่าทัวร์ลงแน่นอน <laughs> เชลซีอ่านี่คือข่าวสารที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับก่อนจากไปใครอยากไปดูบอลกับปีเตอร์โบ๊ทนะครับ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับเช่นเดียวกับ ยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองนะครับขอบคุณคอลลาแอคนะครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยขอบคุณสิงห์ World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทนะครับเช่นเดียวกับ Suzuki Swift Power You Up การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย